เนบขึ้นอีกจักหน่อยเอาแนวอันนี้เสือเนบไป
บ่เห็นหุ่งบ่เหี้ย
มันบ่แจ้งมันได้
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่เอาไปหาสบายดีนี่
เอาอีนิดหน่อยวะ
ค่าแรงมันมื้อละสามพัน
<laughs> วันนี้เราสิมาแกงหน่อไม้เฮ็ดแกงหน่อไม้เนาะสาวสก้อยเอามาให้เมื่อวานหน่อไม้สดๆใหม่ๆเลยแซ่บๆต้มแล้วได้ละ
สบายดีเด้อพ่อพี่น้อง
สบายดีเด้อ
กินกับข้าวเหนียว
อันนั้นคอยได้บ่อยากให้เพิ่นต้มจืดปานใด
โอ้ย
อันนี้
โอ้ยมันสิหาเงินเลี้ยงครอบครัวหาเงินซื้อยาให้บ่าวจอนมัน
ถ่ายคลิปแล้วพ่อใหญ่ถ่ายคลิปแล้วนี่
เอาก็ถ่ายคลิปสิเป็นหยังหยอกหลานเนาะแล้วก็ว่านิ่งเตะนิ่งเตะติเนาะ
อันนั้นซื้อเฮ็ดเศร้าบาทคันซื้อไทยนะว่าถือคันซื้ออยู่บ้านห้าสิบไปพันก็แพงไหม
จักสาวบาทจักสี่สิบบาทเขาก็บ่จัก
แน่
น่ะนี่ก็อีเป็นเรื่อง
แต่ว่าเบิดนี่หาเบิดเบิดถือมาร้อยเจ็ดสิบ
ของในตลาดใกล้ตลาดนี่แฮ่งแพงเด้
ยังแพ้อันข่อยว่าเห็นแบบว่า
เออ แต่ว่าบ่แพง
มึงลองไล่เบิ่งร้อยเจ็ดสิบเบิ่งหา
ได้ซื้อ
เอ้า
สามอันนี่บ่ร้อยเจ็ดสิบ
บักอันนี้นำบักบวบยานางแล้วก็บักเถอะบักเด่นบักหน้าเอา
บวบผัก อ๋อแพงแล้ว
ได้อย่างไปเลยนะ
ข่อยเห็นข่อยว่ากัน
คือตัดออกได้เลย
ฮะ
โอ้ป้าดบางไหนก็จ่อยสิกินเลี้ยงมันบัด
กินอีหยังกระเดะกระดอนะ
โอ้มันแข็งบ่
จะไป
โอ้ยเว้ย
เสียดายมันเอา
เว้
อันข้าจะข่อยก็ไปเองข่อยได้ข่อยสิลุยไปนั่นน่ะย่างไปทางนั้น
ย เว้
อย่าออกได้ที่
ย
อันนี้ก็สิได้เป็นโลพวกเขาข่อยไปสิชาวบาทจ้ะ
เขาตัด ใช้เบิดนี่บ่เด้อปลา
เบิดตัวใดสิเอาไปดู
สิแกงกินแน่พี่น้องเอ้ยค่ะ
ว่าจะเอาเฮ็ดเพื่อเฮ็ดเพื่อมันอะสี่ห้าโลหันสี่สิบบาทแต่กระดอกบ่งาม
เอ็ดเพื่อนแล้วแซ่
ตลาด ตลาดเขามันแพงไหมตลาดแม่
บ่แม่นตลาดบอนเขาอันเนาะนี่ในเนาะ
อืม มันตลาดบอนเขาจะไปเมื่อวานนี่
เอา แล้วก็เอามาให้บ้านนี่ค่ะแต่คนหิวเขาสิแกงใส่หม้อไฟฟ้าเอาก่อน
วันนี้ก็แล้วแล้วเตรียมแล้วเออเตรียมสิไปขาย
หมอเตาถ่านและหมอไฟฟ้ามันบ่เวิร์กหมอ
เอาหมอตัวนั้นใช้แต่หมอตัวนั้นเดี๋ยวหมอน้ำมะกล้วยหันมาไปล้างเอา
เฮ็ดจังได
เอาตำยานางใส่หันแล้วก็ไปข้าง
เนื้อนางไทยก็จ่อยจะซื้อสิบบาท
สิบบาทคือกัน
คือบ่ใส่ได้หลาย
หมอมันหลายนะทำนั้นก็ยังกินครึ่งหนึ่ง
เออสิบบาทอะไรได้
นี่ก็ยังอีกไว้แกงเทื่อซื้อเฮ็ดมาแกง
สิบบาทก็หาพัน
คันเฮาซื้อกินเองเออเฮาซื้อมาเฮ็ดเองนี่แค่นี้คันเฮาซื้อเขาแบบสี่สิบบาทน้อยเดียว
เออก็บ่แพง
อันนี้ เฮารวมหมดทุกอย่างมันก็ได้หลาย
เออ อีตามมือเด้
สู้ว่าร้อยกว่าบาทสองร้อยเฮาก็ได้กินได้
เนาะ
มื้ออื่นวันที่สิบหกมื้อวัน
แต่คุ้มกว่ากัน
ปล่อยไว้โดนซื่อๆ
อังคาร
หกเจ็ด
คันแม่นเรามารักษามันเซาเต็งถึง
เศร้าได้เนาะ
ตามันก็สิบ่ตาหี่บัดนี้
ไปเบิ่งพ่อใหญ่เราอยากถามป่วยก็
เนาะ โอ้ย
เอาอีกบ่คนหนึ่งบ่
เขาหยีเขาหยอกกันไม่นี่เนาะเราสับกรอบแล้วเลย
แต่ว่า
บักกอบบักนิวบักแต้มสามคนอยู่อะ
ผู้นั้นบ่ได้ได้ผู้นั้นหันบ่ได้ได้
มีมี
ดีบ่สุอย่างแต่แบบนั้นบ่ได้ได้มันบ่รับพอดี
เราม่วนสำเรารับเซ้ยกลนโก
ข่อยยังแน่น่ะนะข่อย
คอยคือกันมันบอกคนคนบอกมันยังนอนหลับบ่เนาะ
เด็กหน่อยเด้ เห็นบ่เขาสาสิเด่นโทรศัพท์เฮาสิอันน่ะบ่
ตักปลาเนาะ
อืม เฮ็ดได้เนาะ
โอ้มันบ่ได้ลายมันหมด
สิแกงใส่เตาถ่านเด้อพี่น้องเอ้ย
ลุงเนาะ ไปตั้งแก๊สตั้งหา
มาผมมาคือบ่มาแกงใส่แกะบ่มาอันนั้นใส่แก๊สของขอคิดว่าสิเขาใส่ใส่ทานเนาะแกงหน่อไม้เนาะ
ว่าอีเจี๊ยบอีเจี๊ยบอีนิดนี่
ไอ้พวกลงแล้ว ลงแล้วบ่
เลี้ยงแต่น้อยๆพู้นแหล้ว
ฮะ
โอ้ยที่ว่าเพิ่นไปอันนั้นหั่นบ่ ยับไอ้เจี๊ยบหั่นบ่
เออ
จะมักแบบผู้วังเนาะบ่ขมปานใดเนาะ
บ่จืดปานใด
เออบ่จืดปานใดแซ่บได้แบบนั้น
ทำนี่พอดี
อ่ามันบ่ดีได้เป็นขม
คันมันน้อยคันมันน้อยกว่าหันมันสิติดหม้อมันเต็ม
บ่ได้ขมพอดี
หน่อไม้นี่นะ
หม้อก่อน
มันแบบบ่ได้ขมสิมันหรอวะ
จิ้มแล้ว
ขมบ่ได้อะไร
คันขมหามันเป็นพยาธิบ่
ก็ไปล้างอีกคือคันว่ามันคงไปล้างน้ำบ่
ไปด่างไหม
จำพยาธิเป็นพยาธิ
มันขมแห้ง
อืมบ่ได้ขม
บ่
บ่ มันก็พอดีนั่นล่ะ
ผู้วัง
ไปด่าง
ไปล้างน้ำอีกคงบ่ได้ล้าง
คือจังมานั่งเว้าเป็นผู้กำกับอยู่มึงนะ
เนาะ
ใส่หม้อต้นมันนอกเนาะ
เออ
นี่ว่าอยู่เนาะ
พอดี หม้อต้มหุ้มใบนี่
หมอตัวนี้บ่ก็จ้อย
เออหม้อตัวนี้
เอ้
ตัวนี้ก็ได้
ย
เออด่างเอานี่ไปด่างน้ำ
กล้วยเขาก็เอาให้ ละใส่หมอด้วยเนาะ
อืม เฮาก็บ่แดกได้ก็ได้ว่าแต่ก็เบื่อแดกเพราะว่า มันคือสิหลายเนาะบ่บ่ได้
มันย่อ
บ่ยอมก็ได้แต่ว่าคงว่ามันสียานั่งมันหลาย
ย่างมันอย่างแห้งมันเป็น
อืม เอาไปใส่ตู้ไว้เลือแกงเห็ดมื้อใหม่ มื้อนี้เรากินแต่แกงหน่อไม้เด้อเนาะนั่นล่ะเลยนะ
กินหลายอย่างหลายก็
บ่แซ่บเนาะ
สิได้บ่บ่อื้อ มันบ่แซ่บมันจะกินตัวนั้นแน่กินตัวนี้แน่
โอ้ยเมื่อคืนนี่ก็สิได้เห็นย้อนนางเอกขึ้นมาแต่ว่า
มันหลายเกิน
อืม
มันหลายอย่างเฮาบ่ฮู้ว่าตัวใดแซ่บตัวใดอันนี้แซ่บอยู่มันหักกินหลายอย่างหลาย
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดหยอก นิ้ว มันสินอนอย่าให้มันนอนยาม
มันบ่ได้นี่ไหนมันก็ดูทำให้กินคือเก่าแหละ
บ่ได้คืออยู่บ้านเลย
มันสินอน นี่มันรับเงือบเงือบเลย
ไปก่อน
นอนแท้มันนอนแท้
มากล้วยเขาก็มาให้เป็นเครือ ไม่แต่จะจ่อยได้เลยกิน
เล็กน้อยแล้วเขาวีกิน
เออเขาหิวแล้วเขาก็กิน
อืม
ตึ๊ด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 
โดนบ่เอ้ยจอยสิแล้ว ตำ
อืมอีกจักหน่อยแล้ว
ตึ๊ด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  เออ มันสินอนแล
พอแล้วอยากกินข้าวเลย้
อืม
วมันสินอนแล้ว
พี่น้องก็เดี๋ยวเด้
น้ากระดึกอ่ะ
จักโมงอันนี้
สี่โมง
พอดีแต่สี่โมงครึ่งก็ได้กินได้ข้าวเดียวมาแกน <laughs> สามสิบนาทีพี่ก้อยอยู่
<laughs> เฮายังว่าบ่อยากก็กิน
มันทางไฟติดก็ค่าเดียว
อันนี้
กินตามกระปุกเนี่ยมึงอย่าง
ตามแหละ ขอพัฒนาต้องหาหาบอกกินแต่กระปุกให้
แต่เอาให้พ่อนะกินก่อน
ใส่ละน้ำบ่อย่านั่ง
อันนี้หนังมันก็ร่อนเบิดบ่
ข่อยกดมาแล้ว
ย่างแล้ว
อืม
ตัวนี้ยากมันกระตุก
นี่ไปกินไปกดเด้อเด้อ
เอา บ่ใส่บ่ได้เด้อเขาอยู่นำกันสามคนใส่หยังบ่ได้เพราะอย่าง
บอกเขาพูดปุ๊บเขาว่าเออเออนะคะ
เออเออซื่อๆแน่
หิวไรว่าไรแต่ก๊อปกันเลยเขาเดียวกันเลย
มึงนิ้วหิวได้มึงก็หิวได้มึงแต้มหิวบ่ได้
แต้มหิวว่าไร
เออแดกไว้เติมเนาะ
อยากไม่รู้
โคกใหญ่เด้ นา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 
หยอกนะฮะหยอกนะฮะ
เอามิมีมานอน
มันอยากนอน
นอนห้องแอร์พี่น้อง
มันอยากนอน
Dewi baru.
อยากนอนแล้ว
เออ เอาเอามานอนห้องแอร์น้องนิ้วเด้อเพิ่นก็เออ
เห็นบ่มันสินอน
มันเย็นมันก็นอนตัว เดี๋ยวนอนมาเอาเอามือปกตาคืออีพ่ออีแม่แต่แกะกล่องกันมาอีกทีเนาะ
มื้อแลงมื้อแลงก็เอา มื้อแลงก็เอามันมานอนนี่ ให้พ่อใหญ่แก่นนอนในห้องบัด เนาะ
<laughs> สิรับเลยเนี่ย
สิหลับแล้วนี่
อ๋อ
มันควบอย่างรับได้ทำเนี่ย
ห้องแอร์เด้
มันเศร้ามินสีแหละเนาะ ลายมือละสามมือสี่มือ
มื้อทำอิฐนะนิวจึงได้จึงนอนได้ข่อยผู้ใหญ่ข่อยยัง
กินหัวกูทำบอก
อืม มื้อว่าจะเปิดแอร์ไว้แล้วก็มื้อฮะ
อืม
อืม ถ่านติดแต่บ่ล่ะ
ยึด
ใส่ได้หลายๆเด้อ
เดี๋ยวยึดเลย พอดีเดี๋ยวถาม
เฮ็ดก็บักได้หลายมันทำสิกิน
แต่มันมีเห็ดพอบัดเท่านั้นนะ
เฮ็ดพออยู่ตลาดไทยก็มี
เก๋
บ่แซ่บเนาะหน่อไม้เด้อ
แซ่บ
กินไปยังแซ่บนะอันแซ่บสุดเลยนี่แซ่บสุดเลย
กินไป กินไปเพราะยาอยากซื้อ
แซ่บสุดเนี่ย
พี่ไม้ไปหาแซ่บอยู่แล้วอีแม่ไปหาแต่มันใหม่
เออพี่ตาลเราบ่เคยกินนะยังบ่แซ่บ
แล้วก็ยังบ่แซ่บ เราบ่เคยกินจักเทื่อ
นี่คนก็ว่าแซ่บสุดแล้วสุด
ของมันแบบว่ามันแก่มันก็แซ่บนะเฮาหามาใหม่ๆเนาะ
แม่นอันนี้มันอยากเฮิงเลยมันนี่
ขย้อนเข้าไป อยู่ประสาออกก่อนหมู่ก่อนกองเนาะ
พอแล้วมั้ย
อ่ะ
ว่าคนนั่งตั้งเข่าบ่ได้เลยหัวเข่ามันตายแล้ว
ลองดูมัน
เฮ็ดงานบ่ได้เนาะ
อืม
ตายแล้วกันสิมานั่งเฮ็ดกินจั่งซี้คุมื้อ เอ้า
เห็ดแล้วสะ บนคงเห็ดงานมันกลัว
จักหน่อยก็เอื้อยจ้อยเลาเฮ็ดงานเมื่อยเลาก็บ่ได้เฮ็ดแนวนี้ดอก
โอ้เห็นบางอย่างกินแต่ข้าวมันไก่ได้ขายข้าวมันไก่ขายยากแค่กินเดียว
ไผอยากก็เฮ็ดกินเองเด้อบัดนี้
บ่สากกระเบือขวดมันโทษไปจังซี่
สิลงลูกจะลูกเบิกแต่สาวๆเพื่อกงเบิ่ง
จักโมงจะสิลุก
กงลูกจะหกสิ
อ่ะเดี๋ยวเนี่ยต้องกระตะกระเทียม
ตีห้า ได้ขายเลย ตีห้าตีห้าครึ่งขาย บ่ายโมงบ่ายสองเก็บ
แต่นะ นะ
นี่จ้ะ
พู้นน่ะ
ไปดับ
คือว่าจั่งซั้น คือสิเก็บ
อิหยังก็
เลาขายฮอดตี ตีห้าหั้นได้ขาย บ่ายหนึ่งบ่ายสองเก็บ ขายดีแฮ่งขายเบิดมื้อ เนาะ ไปไปช่วยดอกคันขายดีเบิดมื้อ
ถ้าเป็นมือก็ให้เฒ่าแก่เห็นเงินให้
<laughs> ขึ้นวันละเจ็ดแปดร้อยก็พันหนึ่งก็ว่ากันไป จะได้ขายเบิดมื้อเนาะเอื้อยจ้อย
ยันกับเฒ่าแก่ยันหายกัน
ยันตีกัน
ตี
ไปคนละเรื่อง
คนละเรื่องไหมคันให้เขาหายเขา ย่างสิ่งนี้จะหันเขาไกลแล้วออกเลยไหม
ล่าออกเลยมันเนาะ
ป้าอยู่ใกล้ก็พออยู่ใกล้เนาะ ส่ำสิย่างขึ้นมา
แต่แกหาลูกน้องใหม่อยู่
นี่หยอดตามันจะเถื่อ
สามเด้
แม่นจะบ่ว่าสาม
แม่น นี่แน่นี่คือสิ
นี่นี่มันเป็นขีตานี่มันขีตามันออกนี่ มันเริ่มมันสิเป็นต้องมาหยอดมันอีก
มันเป็นขี้ตาเนาะ
มันปล่อยไว้โดน
มันถึงไหน
บอดนะ
แม่นถ้ารักษา
มันจะบอกเพิ่
อ่ะย่อขึ้น
ตอนมันเลยมันบ่
นอันนี้อืม
ปล่อยไว้โดนมันสิเป็นตามันสิฮีฮีข้างเดียวที่
อืม
บอแต่ละ
ยามมันใหญ่เป็นสาว
คือตำบ่หมุนพอดีข้าวเบื่อ
อืมสิ
อื้อ หนักเลยเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อมื้อนี้ก็ได้
ฝ่ายเขาก็จังสีแล้วบ่
พอบ่นานพอได้ซ้ำนี่เนาะ
อ้าวยูทูบเบอร์รับแล้ว
<laughs> เดี๋ยวจักหน่อยข้อยจะไปล้างแล้วเฮ็ด
เล่นเล่น
เอาไปแกงอยู่นอกพู้นตะวะ
เล่นจน
เอาใส่อีกจักหน่อยหนึ่งนะนี่
ใส่ปลาแดกใส่ปลาหยังออกไปแล้วก็ไปค้างมันเป็นหยังซะ
เอาเขียว ได้บางคนเขาก็ปรุงอย่างสั่นนะ
เล่นจนอันนี้เนาะ
ไป พอไปข้างไว้ห้างกับคนไปนำแล้วมันจะบ่หอน
อืม
ไป
ทางไปก่อนก็ได้
อ่ะ เอาไปก่อนแล้วก็ปล่อยเทไปน้ำลังเพราะว่าทานมัน มันบ่คือแก๊สแล้วเฮาสิมันขามันถามันบ่ถา
มันแค่ เพิ่นบ่ให้ใช้แก๊สบ่
เพิ่นบ่ให้ใส่แก๊ส
โธ่
อืม
ทานเฮาก็ยังดักใส่นั่นเราเบิ่งคลิปแล้วก็หายเลย
บัว อืม เราหายใส่เราหายใส่ไฟฟ้า
แล้วพี่นกเราบ่เบิ่งดอก อ่ะ
เอ้า คือว่าจั่งซั้น ตึกอื่นเขาก็ยังใช้
มันก็ดักใส่ได้ถึงเขาใส่หั่นแหละ
บ่แล้วข้อยว่าสิไปซื้อเตาปิกนิก มาให้เพิ่นนี่ทอดไก่ยาม
อืม
ก็ทอดแล้วก็เอาลงไป
ถอดทุกคน
แม่นทอดข้างนอก เพราะเราทอดแต่เช้าอยู่แล้ว
อืม
มาอุดหนุนได้เด้ออยู่หน้าห้องบ๊อบบี้เอง มาอุดหนุนข้าวมันไก่ มี เอฟ ซี นำไปกินอยู่บ่เอ่ยจอยที่ร้านที่เจ้าขายตะกี้
ก็พอได้มีอยู่บางคนเขาไป
อยู่ใกล้ๆแน่เนาะ
เอาวันนี้จะไปตำพริกยังไปเจอดังให้มันเดือด
อืมเอาไปได้ไปถาม
โอ้ยจะเช้าไปเด้อ
เออ
เออสิล้างเฮ็ดล้างเฮ็ดขา
เอาไปเช้าก็สิละ
อืม
กัน
พูดแต่ว่าฮะไม่เนาะเอาใส่ได้เลย
ไว้เลย ถ่านมันเดือดนะเด็ก ตัดตัดหน่อย
อุ้ยเป็นตะกินอีเนี่ย
อืม
เดี๋ยวตักตอนใส่ติ
โอ้ยชีวิตต่อเนาะเนี่ยถ่าน
ไม่จองยำเหียลูก
ปลาแดกมาแต่สะบัดห้าวันเดิน
เออปลาแดกหวานเฮาว่าได้จังไดเนาะ โอ้ยอยู่นี่มีแต่อันนั้นเอาเนาะ เอาเฮ็ดต้องโลด เฮ็ดก็เป็นซะ
มันมีน้ำนะเฮ็ดบอกข่อยได้สิ
บ่ใส่น้ำลายมันน้ำเฮ็ดน้ำบักบัวมันก็ออก ว้าน่ากินเลย บ่พริกดอกบ่มีบ่
ไปบอกพริกนะฮะ บ่มีแล้ว บ่ได้ปานนั้นบ่ได้ซื้อมาจ้ะ
อุ้ย เห็ด เห็ดเฟืองก็บ่ได้ใส่เห็ดนางฟ้ากับเห็ด จักเห็ดอิหยังดอก เขาเจ้าเอิ้น
เจ้าเขาเอิ้นเฮ็ดอิหยังบ่ฮู้คือกัน เอาไปแดกขวดใส่น้ำบ่
ใส่ก็ได้
อ่ะบ่อยากแซ่บปานใดตัวนี้เนาะ
แซ่บอยู่ดอก
เอาอีปูใส่น้ำในตัวหนึ่ง
เออใส่โดดกระปูเนาะ
บ่อยู่ใน เดี๋ยวเดี๋ยวไปตักเอาที่อยู่ในขวด
เอาบ่ได้สิเอามาให้
อืม
เฮ็ดจั่งใดซั้นนี่
เอายกมาเบิดขวด
ปลาแดกก็หั้นสิเฮ็ดจั่งใด
ว่าข่อยสิมีฝีมือของข่อยนะ
โอ้โห
<laughs> อันนี้ได้ ข่อยสิมีฝีมือของข่อย
น้ำเห็ดก็สิออก
มันเดือดแล้วก็เอาไปกินหมดเนาะ
เออเพราะว่า
แต่ว่าความหมายว่าบ่อยากให้มันในน้ำยานางมันขาวได้
จะใส่อยู่บ่น้ำตาล
บ่ทันได้ใส่หยังปรุงมาโดดเอามาโดดใส่ชูรส
แป้งนัวกับน้ำตาลกับ
กับน้ำตาลปรุงปนกันมาโดด
บ่น่าสิปนกันจั่งใด
หม้อพี่เตี้ยได้นี่หายบ่จักพามันอยู่ไสบัด
อันใดหาผ้าบ่เห็น
เออพาพาบ่เห็น เออพี่เตี้ยให้คู่จ่อยได้มันเนาะ คันซั่นเฮาก็บ่ได้มีหม้อแกงนะฮะ
อืม หม้อนึ่งยังหากะซื้อบ่ค่อยมาอันนะ
ซื้อตัวนั้นก็หัวเพราะว่าบ่ได้อันนั้นเก็บได้
จักจักพันฮะจักบาทนะ หม้อนึ่งฮะ
ตอนนั้นคือจะซื้อร้อยห้าสิบบัดไปซื้อบัดนี้เพิ่นว่าสองร้อย
น้อยเศรษฐกิจ แนวนี้ เดี๋ยวสิไปเอาอันนั้นก่อนใส่แป้งนัว จะก็กินพร้อมนำ
เออนั่นเสร็จก็ ถามน้าบ่าวจะได้สั่ง
เราบ่ทันอยากปานใด
น้าบ่าวบ่
แต่แล้วข้อยคิดว่า
บ่เอ๊ะ ล้างแล้วบ่พอเป็นแง่
ล้างแล้ว เรียบร้อย โอ้ แป๊บนึงเอาจับเอาน้ำก่อน ผู้จอยมา
เป็นว่าอะไรนะบ่
ฮะ
เป็นว่าอะไรนะบ่
นี่ทำน่ะจักพ่อบ่พอแล้วเอามาอีกก็ได้
พอแล้ว
พ่อบ่
โอ้จะว่าสิว่าเอาไว้อีก
อันนั้นน้ำตาลน้ำแล้วก็เป็นนัวเลย
บ่คนละส่วนรู้จักอยู่ดอก มันสิโพดได้เฮ้ยคันแบบนั้น
ใส่เบิดนั่นแหละบ่แก่ดอก
เออบ่เก็ตแต่ว่าสินะ มันน้ำเข้าไปใน เอาอันเดียวพอเนาะ เดี๋ยวมันสิเป็นคือมื้อนั้น เฮ็ดอันนี้อันเนาะ
เออมันหันเข้มนะเขาเผื่อเมื่อยังตื่นน้ำบาง
อืม ของแบบว่าคนแต่กระปูใส่ใส่แต่ผ้ามัน
มันจะมากเข้มจะก็บ่มากเป็นจังซี่
บ่มันตอนนี้เฮาเข้มซีมอยู่ซื่อได้จ่อย บัดนี้ใส่เลยเด้อ
น้ำตาลกับแป้งนัวอาหารสมดุลกันอยู่บ่
ใส่เบิด
ใส่บ่โดนจ่อยสั่น
น้ำตาลขาวเด้อบ่แม่นน้ำตาลแบบ อืมบ่แม่นแป้งนัวเบิดนะ
เพราะว่าบัดซีมพอดีอีหยอกับไผก็ยังมาจางบัดกินไปกินมาบัดนี้น้ำปูมันออก
เข้มมา
เออน้ำปูมันออกเค็มเนาะ
ป้อนให้เอื้อยจ้อยบ่ ใส่เบิดหั้นโลดนะ
คนไหนอยากกินคน
บ่แกงเฮิงหรอกเนาะ ย่านแบบว่า ยานางมันสิเศร้าเขียวเห็นพี่พี่อ้นเราแกงแต่ก่อนเนาะเอามาให้กิน
เจ้าได้เตามาแต่ไสซั้น
ซื้อหั้นแหละซื้อแต่เฮิง
โอ้น่ากินเลย
เป็นน้องใหม่อยากว่า ผมมีบอก
ขมบ่ไผซีมแล้วหน่อไม้มันขมบ่
พอดีกัน
ถ้าซีมแล้วนี่มันผดแล้ว มันแบบว่าอันนี้ล่ะ
ถ้าชิมมาเลยจ้ะ
เออว่าถ้าซีม
อันไหนสิกินได้เหรอ เออคันบ่กินก็สิให้อีพ่อกินผู้เดียวก่อน
กินเลยเด้อว่าจักหน่อย
ไหนกินกินกิน
เราอยากเลยค่ะให้เรากินกับสามีจ้ะ เอาใส่เบิดโดดฮะ เดี๋ยวถามสดก่อนพี่น้องเอ้ย
ยังเอาใส่บ่ดอก
บ่แหลกหั่นแหละ
ใส่เบิดแล้วบ่
เออ โอ้ แต่ว่านอนก็ได้เบิดเนาะ
บ่มีหนอน ข่อยเคี่ยข่อยตักออกเบิดได้มีแบบว่าอิหยังว่านี่เขาเอิ้น อ๋อนิดๆหน่อยๆนี่ เนี่ยสิมีหยังมันจะเสียปลาแดก อันขาวๆก็อิหยังบ้านเฮา
ร้อยแปดขายของดีว่าสิ เออพอแล้วพอแล้วเข้มเข้ม
ตำบักหุ่งบางอย่างแซ่บบ่ซะ ตำ
อยู่ไสเออแซ่บมันหวานสมบ้านนี่จะมีแต่สมอย่างเดียว
อ่า
ว่าเนี่ยคือการเพื่อน
สีเป็นขนาดพวกเฮ็ดบ่ได้ตามปากจักเทื่อ
เอ้า มีแต่ถามันฟดแห้งๆพี่น้องก็ใส่ผักแห้งนี่ก็กินได้เลย
เออ
ถือแอร์มันก็ม่วนยังไงตัว มันเย็นสม่ำเสมอ
สบายตูด นอนสบายตูด
อันนี้อายก็ได้
นอนสบายตูด
เนาะแล้วบ่วงมัดเมืองเมือง
เมื่อยเลยได้ก็ได้
อื ม
อายก็เมื่อยเลย อย่าได้ชุดงาม
แอร์บ่นี่มันจะบ่เย็นเด้อพี่น้องมันจะเย็นไปพุ
มันจะบ่ตรงปานใด อะไรวะ
เบื้อง
หรือว่าชุด เอฟ ซี เอามาให้
อืมนี่
อื
เพิ่นเอามาให้แล้วก็ใส่เลย
ม อืม ทูจาขอบคุณอยู่ล่ะ ขอบคุณเพิ่นอยู่บ่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หนูได้ชุดงามแล้ว อีหลาได้ชุดงามแล้วว่าจั่งใด ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อนะ
มักคนออกเห็นเลย้
ขอบคุณเด อ
คันบ่มีคนก็
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ อีหลากะสิเว้าไทยได้ต่อไปบ่ล่ะ บ่
สวัสดีค่ะ
อีหลากะสิท่องเป็นภาษาไทยบ่ บ่ ว้ายอีหลาเป็นภาษาไทยบ่
อีพอเราบ่ทันเห็นด่านนะสันได
ว้าย พ่อใหญ่มาเฮ็ดงานบ่ทันเห็นหลานซ้ำบ่
มันไปเป็น
ทันหอมยามีแรงบ่
อืม
บ่ทันได้หอมยามีแรงบ่นี่บ่
มันนิ้วขาบ่เจอยังน้อยตัว
ข้าวอยู่ใหญ่มาดำหา
นี่คือกันแล้ว
ว้าย พ่อใหญ่มันทันได้เห็นยามีแรงบ่นี่บ่ บ่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะอะอะ
เอาโอ้โห
เออ
อ้าว
เย็นให้นอนสบายคัก เย็นให้นอนสบาย
คนมักแอร์ สิแล้วเด้อพี่น้อง
สิเรามีเห็ดพอเนาะ ลืมซื้อกระดูกหมู
บ่มันบ่แซ่บ
เปิดซื้ออีกแต่ว่ามันบ่เป็นแบบ บ้านเฮาก็ใส่กระดูกหมู ครับบ่
แซ่บบ่ ใส่ผักแหน่
เออ ว่าสิเอาผักคาได้คันยามมันตัดกับผักขะแยงก็เลยบ่อยากเอา โอ้ตักให้พร้อมเลยเนาะ
อืม แล้วก็อีแม่ก็จะกินก่อนเนาะ
อ่ะแต่กินตอนห่อนี่ได้แสบ
อืม
แต่ว่าห้ามมันอิ่มฮะ
ตอน
อิ่มตำกระปุ้น
บรรดาจังเอิ้นเจ้ากุ้งมึงกินน้ำเนาะ
บ่เอิ้นก็แบ่งให้เขาเลยก็ได้
อืมแบ่งให้อีพ่อกินก่อนเนาะพี่น้องอะ
แม่มันอยากกินน้ำก็กินเพราะว่ามันกินห่อมันแสบกว่า แต่ก็มึงจะไปส่งเบอร์กงมานะ
เออบรรดาจะไปส่งเจ้ากุ้ง
โทรไปโทรถามเขาอยู่ห้องว่าก็ไปส่งแล้ว
เออเออ ค่ำๆนะ แค่นี้แต่มื้อนี้มันบ่แดดปานใด พอแล้ว
อืม
คือเอาหลายแท้
เออ
โอ้ปรุงเนาะ ค่ำมาจังได้กินพี่น้องเอ้ย ตักได้อยู่บ่ล่ะ ตักแบ่งให้แม่สแตมเซลนะ
เดี๋ยวหน่อยเด้อเดี๋ยวหน่อยเด้อ จะพยาบาลเขาบอกได้แบบเนาะ
อุ้ยกูจอยซื้อติ๊บเขาใหม่จักร้อยอีจอย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยซื้ออยู่บ้านหาเรื่องมาขาย
เอาสิ ลุกมาหัวใหญ่ลุกมาเนี่ยวลุกมา
โอ้โห โอ้ยใครเนี่ย
ใครหนักบวมบวมไปละ
มันอ่อนๆนึงเลยติ๊บเขา เอาไปแบบเงา
ลูกในแนว
เสีย
เนี่ยมากินข้าว
เสียเอาเอาข้าวมากินกันยังเอ้ยมีบ่ข้าวนะกระติบ
แล้วแล้วมันหนัก
อันนี้ใส่ติ๊บข้าวเลย
อ่า
เออ
เออหนึ่งกับหนึ่งแค่นี้
เออ อืม ก็บ่ใส่อะไร
เขาหูมี
เอาหุงเอาบ่
เขาหูยังบอก เอา ทีละตักแล้วก็มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อกินได้เด้อ
อ้วนแนวจ่อยกินข้าวแล้วเนี่ย
มาเด้อ ตายแล้ว หนักขึ้นแห้งนะ
ตาก็คือมันสิมืดบ่ขึ้นนี่เนาะ
ตีข้าวตีข้าวแล้วก็สวย เราเป็นไม้เขาลืมเผา
บ่บ่แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บ
บอกเขาทาม พ่อใหญ่เท่
เสียงลาว
ติดติดแล้วล่ะประเดี๋ยว
พิษ
แม่นบ่ หันตัดอาหาร ตัดหยานะบอก
ได้บ่เป็น
เอาเป็นตา มาเลยดีมาเลย
เอาเอา
เรานี่ให้เรากินข้าวโมง
นาน
ไม่ให้เรากินข้าวเหนียวลาย
อืม ว่า
เอาไปไหน
ยกขามาสิจ่อย
อืมเปิดหน้า เอาไปกดให้ผมอิ่มมาจ้ะ
บ่อิ่มแล้วเหรอ วู้ขาว
เราไปอุ่น
นะคะ
เย็น
ถามมาอุ่นว่าพวกเจ้าก็บ่บอก
ขาวก็หุ้งน้อยเดียวเลย แก่เป็นแก่ ผม ไม่บ่อยคน ไม่ใช่มันไม่ไม่อะไรเนาะ นี่มันเป็นไม้บกคม
หลับเหรอ
นี่ว่าถ้าเป็น
นี่บ่
เขาว่ามีแล้วยามมื้อคันยามมื้อเช้าคันแบบว่าเฮิงๆสิเห็นเท่านั้น
อืม
คลองเตย นี่ยามมื้อแลงสิไป
อยู่อยู่บ้านเฮามีวะหน้านี่นี่
นี่
ถ้าบ่มาได้ใส่มีอยู่ตลอด
ตอนนั้นในร้านของเนาะ
แบบนั้น
ห้องเตยใช้ห้องเตย ไม่ใช่
แม่ยังทำอะไร
บาทได้แต่ของหลาย มา
เอาบ่
ไป
เดี๋ยวบ่กินบ่ ลงทุนนะฮะจอย
บ่หมดจะกินซ้ำเถอะนะ
อืม
ตลาดไทยมันเป็นตลาด
รายการตอนเช้ามากเนาะพี่น้องบ่บีกินข้าวขึ้นนี่ลืมปิดคลิปพี่น้อง
พุทธวจนะ บทสวด
ตอนนี้เราก็อาบน้ำให้ลูกสาวแล้วเนาะพี่น้อง
ปฏิจจสมุปบาท
อาบน้ำให้ลูกสาว เนาะ
ภิกษุทั้งหลาย
อ่า
อริยสาวกในธรรมวินัยนี้
เปลี่ยนกันเอากับอีแม่เนาะ
ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี
บ่บีซักเครื่องซักหยังแล้วบ่บีก็อาบน้ำมาเอาเพิ่นเนาะแต่ก็อีแม่ไปอาบน้ำ
ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั้นเทียว
นอนนอนรับดีดีพี่น้องยามเช้ามันจะเป็นหน้าต่าง
ดังนี้ว่า อิมัสมิงสติ อิทังโหติ
จะเป็นอันนั้น ระเบียง
เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี
นอนเอาบ่ซะ ตัวจริงก็บ่ได้ดำนะลูกแบบเป็นผิวสองสี
อิมัสสิปปาทาอิทังอุปชติ
เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องมาเบิ่ง
เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น
เจอกันใหม่คลิปหน้าเสือเอฟซีเอามาให้นะคะพี่น้องเอ้ย
อิมัสมิงอสติอิทังนะโหติ
บาด
เมื่อสิ่งนี้ไม่มี
ลูกสาวเขาจนมาได้ซื้อเสือพี่น้องเอ้ย
สิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติ
เป็นแต่แพงแหวะ
เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
ยะทิทัง ได้แก่